ขอเสียงต้องรับหนังต้อนหาทั้งคณะนักแสดงเนาะทั้งผู้กำกับและพระเอกนางเอกพร้อมด้วยนักแสดงทุกทุกทานเนาะอยู่ทางเวทีแห่งนี้ถือว่าสวยงามมีหลีทีมงานขอขมาดเวยเนาะอ่ะก่อนอื่นบทนี่ก็ต้องมาเลยเนาะเพื่อบริการเสียเวลาเนาะต้องถามทั้งผู้กำกับกันเลยเนาะว้าให้แต่ละคนนั้นแนะนำกันเองเนาะเริ่มจากผู้กำกับมาเลยโดยสวัสดีเนาะอนุรักษ์ใต้บ้านหรืออนุรักษ์ล้มในจันทร์เป็นผู้กำกับเขียนบทและก็แสดงนำเนาะ Hi, name is Jackie. I'm nice my name year and old to you. สวัสดีตุ๊กตุต๊กแกติสักเดอร์เป็นนักแสดงนักห้องและกับป็นไหนแบบฮับวทเป็นพระเอกในซีรีส์สบายดีแล้ออนมอสบายดีนัทกุลนัทเดอร์ฮับบทเป็นนางเอกสบายดีซื่อโยดเดอร์เป็นหนึ่งในนักแสดงของสบายดีแล้ออนมอโดยสบายดีน้องหนิงแต่บ้านเดอร์ับตบเป็นมูนางเอกจากสบายดีแอลอนมอสบายดีซือแกวซีเดอร เป็นนักแสดงเนีคับเป็นโตโตโลกแล้วก็ครูกับอนุรักษ์เนาะโดยสบายดีซึมานีรักเทพวงศ์เดินเลว่านิ่งไต่บานหับบทเป็นมูนางเอกในเหลืองสบายดีไลออนมอถือว่าทุกคนฮู้จักบรรดาตัวละครอยู่ในซีรีส์นี้เพราะว่าทุกๆนักแสดงแมนมีความสําคัญเป็นองค์ประกอบที่สําคัญี่ไทยหลายๆคนฮู้จักไลออนมอหลายขึ้นถูกต้องแล้วเนะาะถือได้ว่าเป็นนักแสดงที่ บางค่านนี่ก็เป็นคุณหน้าคุณตากันดีเนาะแต่บางท่านก็นยังเป็นนักแสดงใหม่เนาะทีบาม้ามีส่วนห่วมในเรื่องนี้ฉะนั้นก็ต้องถามความรู้สึกของทั้งผู้กำกับเองว่าในการที่กำกับซีรีส์เรื่องนี้นี่เป็นแนวใดยากง่ายทำใดปกติก็ขึ้นเวทีตลอดแต่ว่ายังตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเนาะวันนี้ก็พิเศษต้องขอขอบใจทั้งไลออนมอเนาะขอบใจท่านประธานทุกฝากส่วนประธานทางประเทศไทยทุกประเทศเนาะในอาเซียน เป็นหนึ่งในโอกาสที่พวกเราได้มาลินซีรีส์สวัสดีไลออนมอเป็นครั้งแรกเป็นภาคแรกก็ดีใจที่แบบเป็นซึ่งหนึ่งในนั้นกวังว่าซีรีส์ในเรื่องนี้ออกไปจะสวยให้ยอดขายการเข้าถึงการได้หูจักไลออนมอนี่เพิ่มขึ้นเพราะว่าในซีรีส์เรื่องนี้มันโจทย์หลกักๆเนาทาง่านประธานเพื่อนห้มากเห็ดใ้คนหูจักไลออนมอหลายขึ้นเพิ่มขึ้นเนาะปกติกระ็ดซีรีส์อยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นพื้นบ้านเป็นการแสดงเป็นการตลก แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือเอาโจทหลักๆว่าให้ทุกคนหู้จักไลออนมอเพิ่มขึ้นและนักแสดงก็ไปคัดสรรมาบางคนก็เป็นนั่งเอกก็ลาจอไป3ปีกลับไปเอาเตาไทยมาเนาะเพราะว่าตามบทเลยคาแรคเตอร์ตามบทเนาะและพี่เอกก็เป็นพี่เอกเรื่องแรกเพราะว่าเลือกหลายๆคนแล้วแต่ว่าผู้นี้ถือว่าเข่าในคาแรคเตอร์และก็สิ่งที่ว่าโจดที่ไห้มามันเข้าตรงประเด็นเนาะ แลยอะข้องรู้สึกที่ว่าในการที่ว่าได้ลินเนาะในการได้เขียนในการสแสดงออกไปดีใจเนาะดีใจหูจะอธิบายยังไงแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของไหลออนม่แล้วกวังว่าเนาะทุกคนทับสมไปแล้วติดตามกันต่อไปเนาะเพราะมันจะมีผักสองผักสามต่อต่อตอไปเรื่อยๆและก็ประธานผลกับอกมาเองว่าซีรีส์ของเราเนะ่ะจะลงทุกแพลตฟอร์มที่ว่าเป็นของไหลออนมอ่เนาะขอขอบใจอยากให้ผู้กำกับเนาะเปิดเผยออกมาได้แนวหนึ่งบ่าวว่ารูปแบบของซีรีส์เรื่องนี้เนาะเป็นรูปแบบใด ซีรีส์แบบดราม่าบ่คัมเบดรี่บ่หรือว่าจะเป็นแบบหลอนๆนึ่งสิหรือเป็นแนวใดเนาะอยากให้บ้างให้ฟังแด่น้อยนึงส่วนหลายเนาะเป็นสไตล์ของเฮาก็คือนึ่งแมนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวใ้ฮหูจากประเทศไทยประเทศลาวอนาคตเฮาอาจจะไปต่อๆหลายๆประเทศแต่ว่าซีรีส์เื่องแหลกภาคแรงแมนลาวไทยเนาะพระเอกนางเอกอยู่ไทยแต่พระเอกอยู่ลาวเลยมาพบเจอกันอยู่ในไลออนโมลาวเนะาะอันนี้ต้องติดตามเนาะกัน คล้ายๆ่าเป็นหักโรแมนติกมันบ่อยดอ๋อเนาะอ่ะตอนนี้ต้องมาถามสําหรับตัวแสดงสําคัญในเรื่องนาะเป็นตัวรักของเรื่องเนาะอนุรักเนาะถามพระเอกกันเลยเนาะว่าหุ้นซื้อจังเดย์สำหรับซีรีส์เรื่องทมิตเหตุเรียกในวงการบันเทิงกับมาได้ช่วงหนึ่งกันนอแต่บเคยมีโอกาสได้แสดงอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกแล้วก็หุ้นซื้อว่าตื่นเต้นแล้ะก็ท้าทายหลายก่อนอื่นมันก็ต้องขอบใจทางไลออนมอลแล้วก็ขอบใจอนุลักเนาะคือทมิตกับบได้คิดว่าจะได้มาลินเรื่องนี้คือได้ ได้หว่วมงานกันแบแอนนูลักอยู่แล้วเนาะคือเป็นพีเซนเตอร์ของแบนแบนหนึ่งเนาะแลวการได้มีการล้มกันแล้วก็เกิดโปรเจกต์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อนก็นได้บองลองบอกให้ไปแคสเบิร์ว่าเป็นแนวใดแต่สุดท้ายก็ผ่านแล้วก็ขอขอบใจไต่บ้านน้ำเนาะที่แบบเห็นบ้านเฮ้านะมีศักยภาพที่ที่สามารถลินแล้วก็าทายทอดให้ทุกคนได้ก็ขอบใจหลายๆาขอบใจพระเอกอเนอะขอความรู้สึกนางเอกแนนางเอกในเรื่องว่ารู้สึกแนว้ใดคือตื่นเต้นแทะโดยกะ ทำอีทก,ก็รู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเคยเป็นนังเอกมาแล้วแต่ลาจอมาได้3มปีแล้วใยความที่ไปเห็นต่อเนาะแลก็ได้โอกาสกลับมาโฮมงานกับไอรักอีกครั้งแลยก็ขอขอบเจอทางไตบ้านแลยก็ไลออนมอแล้วที่เคยโอกาสน้องได้มีซุนโฮมในครั้งนี้แล้วเลยก็ขอฝากติดตามผลงานน,อน้องในเดอ้อโอเคนะสุดท้ายนี้ขรับเจ้าขอตังหน้าทางทีมงาน ขอตั้งนาทางไลออนมอนำเพราะว่ากับปินเนื่องในนั้นแล้วป็นครอบครัวเดียวกันเนาะผู้ได้ที่ยูไลออนมอเือเป็นครอบครัวเดียวกันผู้ได้ที่ยูไลออนมอจะได้ที่ตามซีรีส์เรื่องนี้เนาะสวัสดีไลออนมอฝากติดตามนํากันจะให้ส้มทุกแพตฟอร์มที่ว่าเป็นของไลออนมอแล้วก็ทาง Facebook YouTube เฮาจะลงโปรโมทกันเนะาะจะได้ส้มกันในเดือนเดือนหน้านี้เนาะเป็นเดือนตุลาเนาะ ออโอ๊ใจท่า <นะ S 2> อีกหนึ่งเดือนเจ้าะะนิต้องขอความขอบใจอีกครั้งหนึ่งนักแสดงขอขอบใจยังสู่มายังทั้งผู้กำกับนักแส,สดงทุกทุกท่านครับสบายดีไลออนมอ้วขอบใจหลาย